เบลเบอร์ ทุกคน เบลเบอร์ลงไปเลยเบลเบอร์ เราเบื่อเบลเบอร์มาก ยายนุ่นมีอะไรมาให้เล่นด้วยแหละโอ้ย คาร่า คาร่าดุจังเลย คาร่าดุจังเลยเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ คาร่าดุจังเลยนะคาร่ารักกี้เนี่ยเบลเบอร์เบลเบอร์ พี่เบลพี่เบล พี่เบลพี่เบลพี่เบลหลบไปพี่เบลตัวโตกว่า สวัสดี จินเจอร์น้องลักกี้เรียบร้อยที่สุดอะบอกเลย คาร่าคาร่า วันนี้ยายนุ่นมี เขาเรียกอะไรอะกะหล่ำกะหล่ำมาให้น้องกินกินกะหล่ำกันไหม กินกะหล่ำกันเนาะนี่แบ่งแบ่งแบ่งอันนี้ลูกอะนี่นี่ แต่ไม่ค่อยมีใครสนใจเราเท่าไหร่ จินเจอร์จินเจอร์จินเจอร์ยายนุ่นนี่ให้ ขี้ให้แป๊บนึงอะ จินเจอร์แต่อันนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อะ แทะกระยำกัน ออกไปเล่นนอกบ้านไม่ได้นะคะอากาศร้อนมากเลย พี่เบลพี่เบล พี่เบล อร่อยไหมพี่เบล ดูคาร่าคาร่า คาร่าคนสวย คาร่า คาร่าชอบแย่งเพื่อนมากเลยอะ พี่เบลเป็นไงบ้าง พี่เบลตัวโตกว่าเพื่อนเพราะว่าคนละคอกกันเพื่อนย้ายบ้านไปหมดแล้ว พี่เบลอยู่กับน้องนะคะ ลักกี้ลักกี้ลักกี้ กี้ ดูเชียว จินเจอร์จินเจอร์แทะอยู่คนเดียวเลยนะแทะชิ้นใหญ่ด้วยจินเจอร์แทะชิ้นใหญ่ จินเจอร์จินเจอร์ จินเจอร์ กินได้ไหมล่ะลูก เดี๋ยวชนกล้องเฮนุ่นนะ มันเป็นยังไงเนี่ย เอ้ย เบื่อเบลมากเลย เอาเบลไปทิ้งไป เบลไปทิ้งเลย เบลดื้อ เบล เบลแกล้งน้องเก่งเบลอะหืม เบลแกล้งน้องเก่งเบลเบล เบล อย่าชนกล้องสิ สองตัวนู้นเขาเป็นคู่หูกันนะคะ ชอบเล่นด้วยกัน น้องเบลกับคาร่า เราก็จะมาแย่งกันละ กินกะหล่ำกันนะคะ ไม่รู้กินหรือแทะเล่น อ่ะหล่นลงละ จินเจอร์แท้จริงจังมากเลยเนี่ย ตัวเนี้ย <laughs> แท้อยู่กับที่ จินเจอร์ จินเจอร์ ใครแกล้งจินเจอร์ยังจะตีเลย จินเจอร์ ใครทำจินเจอร์นะลูกเนาะ เบล เดี๋ยวโทรศัพท์หล่น เบล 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 เอาตูดออกไปเลยเบล เอาตูดออกไป ตูดออกไป เอา จะชนดิ ลักกี้ อย่ากัดยายนุ่น ไม่งั้นยายนุ่นจะตีอันนี้ เอา เบล เบล อร่อยไหมเบล อร่อยไหม มีเยอะแยะลูก ไม่เห็นต้องแย่งกันเลย จริงเชื่อ เบลเอาตูดออกไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดด ตัวแฉบตัวแฉบมันเนี่ย ตัวแฉบมันตัวแฉบมันเนี่ย ไม่กินหรอกไล่เขาไปทั่วเนี่ยว้า ตัวแฉบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะหมุนกล้องก่อน น้องคาร่าค่ะ น้องคาร่าค่ะ คาร่า ตัวแฉบแฉบมาเราอ่ะวิ่งไปฉกคนนั้นทีคนนี้ที ฮะแฉบไหม น้องคาร่าค่ะ ฮะ อ้วนตุ๊กินเก่ง เอ๊ะ ไหมนะ สวัสดีค่ะ มันเคี้ยวออกกันนะกินได้ไหมกัดหูได้ไหม กัดหูคาร่าได้ไหมคะ กัดหูคาร่าได้ไหม ใครอยู่ในนี้อ่ะเห็นป่ะ ใครวะ คาร่าป่ะ คาร่า หนูเป็นหนูเป็นหมีใช่ไหมลูกเป็นหมี เป็นหมี หมีอะไร ลูกใครเนี่ย สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปเล่นกับมัน เอาไปเลยเอาคาร่าไปที ว่าไงโจ๊ก โจ๊กที่โจ๊ก คาร่า เบลอย่าชนกล้องเราเบื่อเบลมากเลยเบลชอบชนโทรศัพท์อ่ะ โอ๊ยใครมา ใครเลอใครเลิกเอิร์ก เด็กอย่างเหนียงนี่ลูกไข่นี่แม่ลูกแม่ลิลลี่นะเนี่ยลูกแม่ลิลลี่นะเนี่ยหืม หืม เล่นแล้วใครอ้วกอย่างนุ่นจะตีเลย เข้าใกล้ไม่ได้นะจ๊ะ มันจะพุ่งไฉเลยมันจะพุ่งไฉเลยเนี่ยมันจะพุ่งไฉ เบื่อเด็กมากเลยอะ นะ เบื่อเด็กมากเลย ทำไมเนี่ย ไม่ได้อะเด็ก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  เบลอย่าโดดลูก ไม่ฟังแป๊บหนึ่งนี่พี่ใหญ่ของเราโอ้ยขออุ้มพี่ใหญ่โชว์กล้องหน่อยสิ อะพี่ใหญ่ของเราอะเบลเบลเบลหนักมาก เบลบื้อน้องชื่อเบล เดี๋ยวนุ่นเติมบื้อให้น้องชนมากเบลเดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่นอย่าเพิ่ง ได้ไหมอุ้มอย่างนี้ได้ไหม ฉันอุ้มได้ไหม อืม อืม เดี๋ยว น้องเบลค่ะ น้องเบลค่ะ มันเป็นไงอาการเป็นไง ดูมองกล้องก่อนเดี๋ยวเอาลงเดี๋ยวลงให้ดีๆเดี๋ยวหล่นเอาหล่นลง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  อ่ะ เป็นหมูแล้วเบลเอ้ย หมูตอนโอ๊ย หมูตอน เราเบื่อจริงๆเลยเบื่อผู้เด็กผู้เนี้ยโดยเฉพาะคาร่าเนี่ยเบื่อแล้วคาร่าชนคาร่ากับเบลบื้อเนี่ยเนี่ยเบลบื้อเนี่ยเบลบื้อชนเนี่ยเบลบื้อ เป็นไรจุ๊ก จุ๊กเป็นไร คาร่าอย่ากระโดดอย่ากระโดด จิ้มดัก จิ้มดักจิ้มดัก คาร่าอย่าแทะ เดี๋ยวมันหล่นลงไปลงไปเลยคาร่าลงไปลงไปเลยคาร่าลงไป ลงไปเกาพุงให้คาร่าก่อนได้ไหม เบลบื้อหลบไปเบลบื้อ เกาพุงให้คาร่าก่อนคาร่า คาร่ากันพุงไหมคาร่ากันพุง จินเจอร์อย่าทำเพื่อนไม่เอา อย่าทำเพื่อนเกาให้จินเจอร์บ้างเกาให้จินเจอร์บ้างจินเจอร์ จินเจอร์เด็กแสบ แกะแค่ตาก่อน โอ้ยแกะตาก่อน อืมอย่าแกะแผลมือตีเลย เด็กหญิงขี้บ่นของเรานะคะ นี่เด็กหญิงขี้บ่นของเราดูนี่ เด็กหญิงขี้บ่นของเรา จินเจอร์ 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 เว้ย ขี้บ่นมาแล้วอ่ะ หายขี้บ่นยัง หายขี้บ่นยัง ไม่ เด็กบ้าเนี่ย เด็กบ้าขี้บ่นมาเนี่ย หึ หายบ่นยัง ขี้บ่นอยู่มั้ยไม่ ดูแป๊บนึง โชว์ตัวหน่อย นี่จินเจอร์นะคะ สาวขี้บ่น สาวขี้บ่นมาเนี่ย เลิกบ่นแล้วบอกสิ เลิกบ่นแล้วหนูโตหนูก็เลิกบ่นแล้ว บ่นยัง ฮะ หืม สวัสดีค่ะพี่พี่ หนูชื่อจินเจอร์ เด็กหญิงจินเจอร์ค่ะ ฮะ ดื้อไหมเราอ่ะ ไม่เหลือ แสบเหมือนกัน จินเจอร์ค่ะ จินเจอร์ เฮ้ย เฮ้ย มองกล้องมาจี เด็กเป็นเด็กเรียบร้อย ไม่จริง ไม่จริงค่ะ น้องเมย์เรียบร้อยหรือเปล่าลูก ไม่จริงบ่นเก่งมากตัวนี้ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงแป๊บนึง อ่า จินเจอร์ จินเจอร์ ลักกี้ ลักกี้เป็นเด็กผู้ชาย นี่อันนี้น้องลักกี้ค่ะ อุ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น น้องลักกี้เป็นเด็กผู้ชายที่เรียบร้อยที่สุดนะ น้องไม่เกเร เนอะเป็นเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายเนอะเรียบร้อยมาก น่ารักที่สุดเลยอ่ะ ไม่เกเรเลย นอกนั้นเกเรหมด ลักกี้สวัสดีครับ หืม เด็กน่าง่วง เด็กน่าง่วง นะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม หนักเหมือนกันนะเราอ่ะ หืม ไปกับเพื่อนดีกว่าเนาะ อ่า โอ้ยจุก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 กัน กินให้หมดด้วยนะ ยา กินให้หมดด้วยนะ อ่ะ เบล เบล เราเบื่อพวกนี้จังเลย เด็กพวกนี้มันน่าเบื่อจริงๆเลย เล่นเท่าไหร่ก็ไม่หยุด อืม เมื่อยแล้วอ่ะ เบล อย่าชนเบลเบล เบลเบลเบล เนี่ย ไม่ เอาเบลไปทิ้งได้ปะเบลตัวตัวเบลเลอร์เลยเบลมันชอบชนอ่ะหืม ฮ่า ฮ่า ยังเหมือนกันยังไงฮ่า เอ้ย ไม่ต้องเข้ามาใกล้กล้องได้ไหมล่ะ ถ่ายไม่เห็นนะ ไปตรงนู้น ไปเล่นตรงนู้นกันเลย อืมดึงหู อืม เบลเดี๋ยวกล้องพัง แกล้งน้องอย่างเงี้ย ไม่ไปเล่นตรงนู้นกันมั่งอะ อืม เราหนีไปไลฟ์ใน อินสตาแกรม บ้างดีกว่าเนาะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าโดดอย่าโดดจินเจอร์ เราหนีไปไลฟ์ อินสตาแกรม บ้างดีกว่านะคะ จินเจอร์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  จินเจอร์จินเจอร์จินเจอร์ฮะ กัดนิ้วเก่งเหรอหยิกจมูกก่อนหยิกจมูกเลยกัดนิ้วเก่งอ่ะหยิกจมูกหยิกจมูกเลยเนี่ยฮะกัดนิ้วเก่งเนี่ย เปลี่ยนอันเล่นแล้วเปลี่ยนเล่น เบลอย่าแกล้งน้องลูกเบล เบล เบลอย่าแกล้งน้อง เฮ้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  จินเจอร์จินเจอร์จินเจอร์ไม่เอาจินเจอร์มาจินเจอร์มา จินเจอร์ มานี่มานี่มานี่ไม่เอาอย่าทำเพื่อน เฮ้ยดุจังเลยนะดุจังเลยนะคุณนายหยิกเลยเนี่ยหยิกเลยชู่เหรอชู่เหรอฮะชู่เหรอหยิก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 เลยนะหยิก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 เลยนะปล่อย ปล่อยเลยเจ็บเจ็บหยิกนะเราหยิกปากมั้งหยิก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  หืมเจ็บไหม ไม่เจ็บใช่ไหมไม่อุ้ยตายละ โอ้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  เบลทำไมเบลแกล้งน้องเก่งอย่างเงี้ยล่ะดึงนะดึงปากก่อน <laughs> เบล ฟันคมนะคะบอกเลยฟันคมนะคะเบลบุ๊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  อย่าทำเพื่อนสิ จินเจอร์นี่ดุเหลือเกินนะจินเจอร์นะ จะตีเลย ทำไมเนี่ย เด็กเกเร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอุ้มเด็กเกเรก่อนแน่ เด็กเกเรค่ะ มีเด็กเกเรเนี่ยตัวนี้เกเรสุดแล้วเนี่ยเฮ้ยพังพัง เด็กเกเร ฮะเกเรปะ จินเจอร์เกเรสุดแล้วเนี่ยฮะ เด็กบ้าเด็กบ้า เด็กบ้า เดี๋ยวขอทิ้งท้ายเท่านี้ก่อนนะคะ เราจะหนีไปไลฟ์ในอินสตาแกรมละสวัสดีค่ะ จินเจอร์ทีนิ่งนะ อืม สร้างภาพเก่งนะเราอะอยู่กับฝูงเนี่ยโอ้ยเกเรทุกตัว ด่าอยู่เนี่ยหืมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยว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 หล่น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  สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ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 